สำบายดีพี่น้องสำบายดี FC ทุกคนพี่น้อง หลังจากที่ถ่ายคลิปลงไปเมื่อเว้นนี่เนาะพี่น้อง ก็เลยเมื่อนี้มาเบิ่งด้วยตาเจ้าของเนาะพี่น้องมาเฮือน ลูกไผ่ตาอะไรเนาะพ่อใหญ่พามไปนํเอาอยู่เทิงพูนเพิ่นไปสอนเอาลงมา มากับพ่อใหญ่พามพี่น้องเอ้ยโอ้ย ไปยังก่อนน่ะนะ
ไปให้เอื้อยซื้อนมให้
ซื้อนม นมนมน่ะได้นะ
นมกำมะลิ
นมกามะลิเสื้อมาให้ยัง มาส่งให้อีร้อยกิน โอ้ย
โอ้เงินมันบ่จุบเนาะมันบ่จุบนมฝน
ไปซื้อนมกามะลิมาส่งใส่เต้าให้ลูกกิน พี่น้องให้เอื้อยซื้อให้
ไปฝากเงินนำเอื้อย
ไปผากเงินนำอือซื้อมาม่ามาฝาก
เอาอย่างโลกนี่
ไอโน่ต้มกินกับข้าวลูก โอ้ย
ผู้ใหญ่มาจากห่อ
สี่ห้อย
สี
อืม
สีห่อบ่บ่มีอันกินบ่มีแนวกิน
แล้วปลาลูกไว้มันตะแคง
บ่เห็นที่เฮาน่ะกินแต่กับแจ่วกับเกลือจะเบิ่งเฮาแหน่เฮาสิตาย
อืม
โอ้ย
อืม
กินแต่กับแจ่วกับเกลือว่าซั่น
อืม
ปุ้ยอันนี้บ่
อ่า
เฮ็ดได้สิปะได้บ่สิมาเป็นตาสั่งแท้
ได้แล้วมันที่เอาให้กูอยู่
สิหายบ่
อืม
โอ้ย
แล้วให้กูเลี้ยงอ่ะ
หายอยู่บ่ว่าซั่นโอ้ยอย่าเพิ่งเว้านะ
ยังตัดใจบ่ได้บ่ได้ยินแต่กระเจ้าเว้าหั้นนะก็เลยมาถามเบิ่งมันมันคักอยู่บ่มันแม่นอยู่บ่
อืม อืมเอาบอกให้
ได้ยินว่าสิลงกรุงเทพบ่อยากไปกรุงเทพซั่นบ่
อืมเขาถามหางานเขาถามเหมือนงานบ้านน่ะเงินเดือน12,000เขาว่าแล้วถามเขาว่าเฮ็ดบัตรลงบ่แล้วเราทันได้ถามเขาคักซ้ำคันเขาถามว่าเฮ็ดบัตรลงมาโลดนั่นรายละเอียดเราก็
เออ เออ สิไป
สิเอาอีสิเอาอีนางไว้ให้ไผอยากเลี้ยงก็ให้เพิ่นเอาไปเพิ่นสิเอาเงินไปกรุงเทพเฮ็ดบัตรไป
เออ เอ
อืม
ผู้นี้น่ะก็สิไปฝากไว้นำป้าก็ได้เขาใหญ่เลย
อ
เออมันใหญ่เลยเนาะ
เอออันนี้น่ะสิไปผากเมียนเนาะไอโน่เอ้ย
อืม
โอ้ย <laughs> อุ้ยยิ้ม
อันนี้ได้จ้ะมันจะต้องพอใหญ่อันนี้นะ
กับว่า เออกำลังถามงานได้นะคะเขาจะเอาแหละเศษบัตรไป
เออเขาน้องกับหมู่ก็ทันได้ตอบมาซ้ำนะผู้อันหางานให้น่ะก็
เขาก็จะ เอ อ สิลงไปหาเงิน
อืม
พอไปใช้ซะนี่
โอ้
เอาไปเถียงน้องเถียงน้องเคยน้องสาว
อืม อืมเบิ่งแน่พี่น้องมันยิงจักเดือนแล้วก็อันนี้นะ
สามเดือนเพิ่นเพิ่นขวัมเลยได
โธ่สามเดือนขวำคือมาเก่งแท้
เพิ่นขวัมแล้ว
โอ้โถโถโถ
เพิ่นขวัมเพิ่นอยากดิบไปแล้ว
อืมหากว่าอันบ้านอันน่ะเขาจะมาเบิ่งบ่
ปานใด
มาขะยองบ่
บ่ทันได้มีไผมาเบิ่งเพราะคนใด
บ่ทันมีไผมาเบิ่งบ่
มีแต่เฮาเมื่อยแล้วก็บ่ไหวแล้วเอ้ยจุ้มจะเอาให้คนไปหาคนแถวไกลๆเลยจ้าเมื่อย
เออ โอ้ยหายเออบ่บ่ลูกบ่ได้ให้ไผลูกล่ะอยู่ในอีแม่หาแล้ว
อ่า
ลูกอยู่ในอีแม่หาแล้ว
อืม
นม มี
โอ้ยสิสิไปผากนมซื้อนมข้นมาให้
พระเจ้าว่าต้มซะก่อนเด้อจังส่งให้ลูก
บักโมโล
ต้มมันสุกก่อนนมคน
เออกระต้มมาแล้ว มันปกติมันกินนมหยังสนะ
กิน
กินนมแม่มันเหรอ
กินนมเล็กตัวเย็นเบอร์หนึ่งปู่ซื้อให้เตียงหึงพวกนี้ปู่ก็บ่ได้ซื้อให้ปู่ว่าปู่บ่มีเงิน
เออ กินนมเล็กตัวเย็น แล้วบัดนี้เบิดนมเล็กตัวเย็นแล้วเงินบ่พอ
หมดมานี่เป็นทิศแล้ว
ตายกินนมหยังซะเป็นติดนะ
นมแม่เหรอ
กินนมเฮาเลยก็มันดูดไปเฮิงกันน้ำนมมืดเนาะแล้วก็ดูดแต่น้ำลายตัวเอง
โอ้ยกับกินข้าว
เขาบ่กินยามให้กินเพิ่นก็หากออกมาเพิ่นบ่กินเขาว
โอ้ยกระบาบลายพี่น้อง นมกับบ่มีกินสิไปซื้อนมมะลิมาส่งให้กินมันนี่มันอ้วนแท้ๆแก้มเบ้งอ่องหลองอยู่พ่อก็สมาบ่คิดฮอดลูก
อืม ขอพี่บ้าเหรอ
อืม
อย่าง
ลูกเราเป็นตาสั่งแท้
อย่างมันนี่มันหมักเขา
ตกลงเมื่อทั้งไทยกูหลังกูย่อเมื่อน่ะ
โอ้ย อย่ามาเว้านะ
ให้ให้เพิ่นถามคักแน่ก่อนยังถามงานคันได้งอกได้งานแล้วแม่น มันยังน้อยเนาะมันผันหาผู้เลี้ยงคันว่ายังมีแม่ยังว่าเนาะมีแม่ยังว่าแม่เลี้ยงถาอยู่เฮือน
มึงอะไรเด้อนั่งมึงได้งานแล้วกูไปโลดกูผูกแขนให้กูมึงเอาเงินไปเลย
พวดอุ้ยพ่อใหญ่พามพ่อใหญ่พามสิมาขายงัวบ่หรือขายหยังเด้
เออ
เออเออโอ้ยอืม
เอากินน้องลูกเอากินน้อง
นมมี
โอ้ยนมก็บ่มี
นุ่มเต้าเดียว
เต้าหนึ่งก็บ่มีน้ำคือกัน
เต้านิ้วก็บ่ออกซะบ่เนี่ย
บ่มีน้ำคือกัน เต้ามันใหญ่แห่งบ่มี
โอ้ยดูซื่อๆบ่จ้ะนะ
นี่จอดๆบ่ได้มีน้ำนะถ้ามีน้ำมันก็บ่ได้จอดๆแนวนี้ดอก
กระบาบเนาะอีลอยเอ้ยดูนมก็นมบ่มีน้ำปะแถมมันสิมาอัน เอานมมะลิส่งให้กิน โอ้ย แต่ละมื้อกินข้าวแต่กับแจ่วบ่
แกก็
ได้ยินว่าไปตึกแฮเองบ่ป้าลูกว่าอยู่เฮือนผู้เดียว
พอกล้วยทาตัวมีนมเสริม ไปตึกได้ปลาดุกปลาขอมาปิ้งให้ลูก ตึกกระปู
อืม
อืม
โอ้ย ไปตึกกระปูไปหาอยู่หากินเอง
อืม
ไอโน่
พอกระดอนอยู่พี่บ่
โอ้ยเบงอ่องลองอยู่หนาน่ะเสียโสมเลยเนาะ
อ่ะนอน
ฮะ
อืม
ไปเห็ดไปตกโหลดกับไผก่อน
ไปเอิ้นนะเพิ่นนั่นแหละเอามือในอ้ายบ่มีอะเชิงอ้ายซะยืนมาแล้วบอกว่า
ไปอันไปไปนำผัวจะลูกตกโหลด
เออ ไปเอิ้นนะผัวมือพ้นตกหั่นเด้ว่าผัวน่ะเว้าว่าผัวน่ะไปหากินเว้าบ่ได้ไปเลย
อืม
แต่ไปนำเอา
อืม
แต่เพิ่นบ่มา
ไปนำเอาแล้วบ่มา ลูกจนตกโหลด
อืมแกม
หนาจนเสียโสมจนกลายเป็นคนผ่าหน้าดำดูข้างหนึ่งนะ
หน้าบานเลย
มันบ่เสียรถตกนะ
ไอ้โน่เอ้ย
เพราะมันใหญ่
โน่เอ้ยลูก ไปทางได้เลยมาเบิ่งดูหนาจ้านะลูก
เนาะ มาดู มาเบิ่งดูฮะ
ตะอุกอ่างน้ำเนาะ
อืม
ตัวเองบ่หนาวเลย ของขยะที่เขาถิ่มนี่ตัวเองบ่หนาเก็บมาเลย
ผู้ผู้ไปหาแม่ผู้เว้ย ไปหาแม่ถ่ายเอาไป
อืม
วันนี้สิบ่สงสารสิบ่ปานนี้ดอกคนที่หมู่ถิ่มนี่ตัวเองบ่ไปเอาดอก
อืม
อ่า
จือเป็นบทเรียน
อืม
โอ้ยหนาตกโหลดไปนำผัวจนตกโหลดหนาลูกจนบาดบ่นะก็โพโพอื้ยทอโหลดบ่ดาดนะ
ยังอีกน้อยหนึ่งรถจังสิเหยียบคอลูก
โอ้ย
อืม
เกือบแม่นขาขาตะกอนขาลูกเอง
โหลดได้สลดแล้วไปนั่ง
รถนะพาเมื่อวานเนี้ยพาลูกเขามาซักยาให้น้องชายมาสอนเอารถคันสูงๆค่ะเด้ลูกพ่อเจมส์นะลูกอาใจนะ
อืม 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 เกือบเป็นฆาตกรขาลูกบ่นางว่ะ
อืม
ไอ้โน่ก็อ้วนแท้เนาะเบ่งอ่องลองอยู่
อ่า
กินเขาวดี
อืม กินกับหยังก็กินบ่
อืม
บ่ได้ติแนวกินบ่
อืม
เอานั่งจ้ามปลาได้ใช่ไหม
มีกินอยู่บ่ข้าวก็บ่มีกิน
อืมเขาหมดแล้วในเหลายังแต่ในถังอะไรนางยังประมาณคู่หนึงในถังบ่มีเลยเห็ดหน้าก็บ่ได้พอมันก็เป็นรอยเด้รอยแคนแกงรถไทยบ่ได้
ว่าอาศัยผัวผัวผัดไปแนวนั้น
อืม
เขาข้าวกินก็บ่มี
น่าเด้แล้วแม่นเบิดผมว่าบุรีรัมย์เลยนะ
แม่นเบิดแต่เขตกกตอกกกตาล แต่กกม่วงหัวได้หน้าข่อยนะ
แต่ว่านาง
เออกกม่วง
นางไปหากินมาสู่ลูกกิน
เห็นบ่
พี่น้องเอ้ยบ่จักไปตึกซ่อน
เห็นบ่กกตาลผู้
ตึกแหผู้เดียวพ่อก็เป็นหลอยเป็นพิการ
อืม ตาม ทั้งนี้ก็ลงมาอยู่ว่ะ
เฮ้เฮ้ลากินอยู่บ่มาม่าลูก
ว่าทั้งนี้ก็มีแล้ว
เออ
กินเยอะกินบ่
อืม
ถุงบักใหญ่
คือว่าเมืองบุรีรัมย์เนาะ
กินบ่ลูกบ่ ต้มกินบ่
แม่นเบิด
กินกับข้าวเด้อ
ขางทางนั้นก็หนา
นี่เขามันก็อิ่มแล้ว
อืมกินกับข้าวอะ
แหบ่มีดอกกันนี่เจ้าของเพิ่นเอาไปของน้องชาย
ไผไผไผมาเอาอีกแฮน่ะ
น้อง
หกมื้อเลย
น้องชายแจก
อืม
เอาไปให้เพิ่นน่ะ
แฮวแจกเมื่อวานนี้เฮาบ่อยู่เรือนนะพาลูกไปอั่นไปซักยาเพิ่นให้ไปแจกน่ะมาเอาบางสูบหางก็มาเอาบางเสียผ้าบ่เห็นเก็บไปนี่พี่แต่ซัก
อืม ไปไปนำผัวผัวก็บ่มาตะอุกอ่างนำเธอ
อืม
บ่เอาแล้วบ่บาดนี้
บ่เอา
บ่กลับมาก็แม่นบ่เอาบัดนี้
บ่เอา ไปวิทย์ก็จริง ไปวิทย์โลดบ่ให้มาวนมาวาย
อืมบ่เอาอีกบ่วนบ่วายเมื่อยนำแหละ
บ่เอาอีก เมื่อย
พัดแต่ไปนี่นำจักเทื่อแหละ
ขาดองก็บ่เอาอีกนะหมอนะ
นำแต่นานลูกบาทน่ะก็พอเลยเบื่อแฮงอิ่มแฮง
ขาดองหมอก็ยังบ่เอาอยู่นี่นะเบื่อยังวะ
เบื่อหน่ายคักขนาด
เออ
อืม
ตั้งแต่
มันดีแล้วแหละนั่นน่ะเอาไปจักสิเอาหยังมัน
บ่อัน มามาเบื่อน่ะเบื่อตอนหนาลูกบาดนี่เบื่อแฮง
เออ เบื่อแฮง
เอาพื้นเอาก็จักสิเอาหยังเนาะ
มันแบบบ่มีบ่อนสิเอาแต่เธอเอ้ย
อืม มีบ่เอาก็ยัง
เขาบ่ฮักเราเราสิไปอยู่เฮ็ดหยังกับคนที่เราบ่ฮักนะ
อืม
อืม
เราต้องเลือกคนที่เขาฮักเราบัดนี้เราบ่ต้องฮักเขาก็ได้
อืม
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 เขามันบ่ฮักเราแหละเขาไปแล้วนี่
แม่นเลยแหละ
เธอก็เธอสิตัดใจได้ก็ลูกเธอตกรถจนหน้าบาดนี่แหละ
ลูกลูกกับผัวผู้นั้นซะผู้นั้นเป็นแฮงก็มักแฮงผัวผู้นั้นบักนี่บ่ได้ปานใด
อืม
อ่
ก็สิลืมมันง่ายๆเด้อบัก
อืม
คันผู้นั้นน่ะสิเอาได้คือผู้ปะกับผู้นั้นกลับมา
เออเออคันผู้คันคันผู้ปะไปก่อนลบมาก็แม่นเอา
ผู้นั้นน่ะสิเอาคันผู้นี้น่ะบ่เอาได้ผู้นี้
บ่เอาแล้วผู้นี้นะ
อืม
เพิ่นหมายความว่าพ่อน้องโตโน่น่ะเพิ่นมักแฮงคันแม่นพ่อน้องโตโน่กลับคืนมาหาเพิ่นน่ะเพิ่นยังสิเอาคันพ่อผู้นี้น่ะบ่เอาแล้วพี่น้องเอ้ยกลับมาก็บ่เอา เป็นทองมาก็บ่เอาบ่ปุ
ว้าว้
ยบาดหาไว้รถได้อลูกมาแม่
มันสิมีวันเป็นทองเลยจั่งใดมันสิเป็นสิเป็นขี้เถ้าหั้นแหละว้าย
เออเออในโลกมัน
โอ้ย
มันบ่มีวันเป็นทองดอก
บ่มีวันบ่
มันเป็นได้ก็ดี เป็นก็ให้มันหั้งมันมีกับเมียใหม่มันซะ
เออโอ้ย
ยังเฮิง ด้านนี้อ่า
นางก็เฮ็ดใจแล้วเนาะตาสงสารจะเห็นได้เลือกมาแล้วก็ว่าสิดิบสิดีเนาะอาศัยไผเพิ่งไผให้เฮ็ดนาแม่นบ่
ตอนนั้นก็ ตอนนั้นตอนคบกันแรกๆน่ะก็ว่าดีอยู่เออมา เป็นผู้บ่าวผู้สาวกันน่ะก็ว่าดี
อืม
อืม
อยู่เออ
ไปไหนเห็นหน้าก็
ให้เปลี่ยนให้แปลงตัวเอง ดีอยู่บัดนี้เพิ่นออกเล่นออกลายหวังเกี่ยวข้าวนี่นะ
อืม ออกฤทธิ์
หวังเกี่ยวข้าวนี่นะ เที่ยวเมืองแต่บ้านนี่
อืม ออกฤทธิ์ออกลายเป็นไปแล้วบัดนี้ มาออกฤทธิ์ออกลายโลดเป็นไปแล้วบ่
รถไฟก็มีเนาะ
ถิ่มลูกถิ่มเมียไปแล้ว โอ้ย ช่วงนี้
ไปเล่นจนขับมาว่าคุณน่ะ
รับแล้วบ่ฮะ
อือๆแบบว่า
เออรับ
โอ้ยรับง่าย ดูดนมบ่มีน้ำก็รับ ช่วงนี้เพิ่นยังอยู่ในช่วงทำใจเนาะถ้าทางงานทางกรุงเทพเพิ่นตกลงมาว่าเฮ็ดงอกเฮ็ดงานแล้วก็คือก็ทำใจแล้วเนาะตัดใจเอาแม่นบ่คิดฮอดส่ำใดก็ตัดใจแม่นบ่คันแม่นทางนั้นตกลง
เออตัดใจแหละ
เออ ตัดใจ
ตัดใจแหละคันพวกนั้นว่าคันว่าเอื้อยเฮ็ดบัตรลงไปแหละสิเอาอีนางนี่ให้
คัน อืม
ให้ปู่ไปเลี้ยง
อืม
เป็นลูกเป็นหลานเลย
เออ
นั่นแหละคันเลี้ยงบ่ได้แล้วก็บ่ตีมึงไผก็ได้เนาะ
เออ
อืมจะเฮ็ดได้เนาะ
อืมสัวก็อดเอาหั่นแหละ
อันนี้บ่เฮ็ดเฮาเห็นบ่เฮาสิตายนี่จอยลงจอยลงอาหารนะแต่ละมื้อนะกินหมัก
อืม
นั่นแหละเขาว่าชั่วก็ย่อมชั่วซะ
ละไม้กินแจ่ว
อืมอืมเขาว่าชั่วเขาว่าบ่ดีก็ยอมซะเนาะเห็นได้มัน
มันบ่มีผู้เลี้ยงนำนี่เด้
มันบ่กุบบ่กวมไปแหล้วเนาะ
เอาไปเขาก็บ่ได้วันนั้นเนาะเขาก็ว่าอยู่เขากินมันก็อยู่กับเฮาแหละ
หนาดูหนาก็จนบาด
มายังก็จุ่มว่าฉันถามหม้องใดนี่อืม
หากอ้วนเนาะเบ้งอ่องหลองอยู่มันเป็นตาซังนะ
ห้องอันลุงเปิ้นน่ะก็โลน
อืม
อืม
โอ้ย
มาสิลูก
เพิ่น
เดี๋ยวมึงมึงสิเอาให้บ่
กินผมพิษเว้า
มึงก็นอนขืดเบิ่ง
นอนคิดเบิ่งแล้ว
อืมมึงเอาให้ได้มึง
หลังจากมื้อนี้ไปสินอนคิด กันว่าบ่ได้ก็สิบอกแหล้ว
อืม
ตัดสินใจได้ก็เอาให้คัน
กันบ่ได้ก็สิลำบากเลี้ยงเอง
คิดว่า ตัวเองก็สิตายเพราะตัวเอง
อืม
โทรศัพท์ยังบ่ได้มีเน็ตอะไรอยู่โทรหาน้อง
เงินหาสิซื้อกินก็ยังบ่มีเนาะลูกกับมันก็บ่ได้อันคือแต่ว่ามันบ่ตายเลยอย่านะคำเว้ย
เออเอาแต่บุญแต่กรรมแล้วอยู่ห่างกันเลยเนาะ
มันแล้วคิดว่าเฮามันบ่ได้ตายจากเฮาไปเนาะ
อ่า
เออ อัน
อืม
อันเพิ่นอัน
ใช่ค่ะ
เพิ่นยังรอยังรอคำตอบคัน
อืม
ว่าเขาถามว่าเขาให้บัตรลงบ่น้องสาว
เขา เออคันเขาอันบ่เอาแล้วเพิ่นก็ดามใจอยู่กับลูกเพิ่นเพิ่นก็แพงคือกันแพงสุด
ก็แม่นความมันแล้วมันก็จ้า
แพงสุดหัวใจหากยังทำใจซะก่อน
จ้าไม่ ได้มือแล้วมึงได้มือแล้วว่า
มันจ้าให้คนมืดจักสิแม่นจักเถื่อเลย เมื่อยแล้วไปเว้าเมื่อยแล้วไปเว้าเอ้ยโยมาช่วยคนนี่แล้วเฮาเมื่อยแฮง
ทำใจหึน
อืม
บ่มีแนวกินแล้วนี่เฮาโลดเมื่อยเด้กินข้าวกับเกลือ
ค่ะ
โอ้บิดได้ว่าฟังกันนะ
เพราะว่า
ไปตึกไปตึกแฮว่าซั่นไปตึกแฮเองปลาลูกไว้อยู่เฮือนได้กับปูได้
คือแค่
แหกับผัว
อัน
ผมบิดว่าช่องมึงมันที่เดาดาวอยู่
มาเอาเลยนะ
แจก
เมียน่ะไปหาตึกกับผัวมาเอา
แล้วอ่ะ
เออ
แจกมาเอา
แขกมาเอาให้
แหบักแจกเองต้องบักแจกเอาไป แหบักมืดน่ะก็อยู่ในหน้าแหละบ่อยากเอาของมันมาดอกนะ
อืม
อ่า
โอ้ยเพิ่นไปตึก
มันเกินบักมื้อก็จะแม่นมันชั่วฮะว่าโอ้ยมามันยังแพงลูกมัน
ไปตึกแท้ได้อันไปตึกนะ
เออ
ตัวลูกผู้ชายแท้ๆเนาะสิมาเฮ็ดได้คันว่า
มันไปบ่ให้มันไปวนไปวายได้คือสคือสมมุติว่าข้อยเอาให้ซุมเจ้าขาดไปแล้วบ่ให้มันไปถอก
โอ้
มันไปวน
ไปเถียง
ยไข่
ไปว่าย
เอาได้
บ่ได้ไหน
มันไปวนไปว่ายบ่ได้ดอกพ่อใหญ่แต่เอาตายโลดแหละเนาะ
อ่า
เราบ่ไปใกล้ดอกเราย้านอีพ่อก็ดอ
มันไปใกล้แล้ว แต่พ่อใหญ่ยังพอมาใกล้
บ่อย
มันบอกยังแต่เมื่อ
ก็ก็ก็เจ็บเจ็บ
โอ้ยสิบ่ไกลยังเมียเรา
อ่าเมียบ่เกี่ยวอะไรแต่เราเมื่อเรียกเองเอาเงินมา
โอ้ย โอ้ยเฮ็ดกะบาปพี่น้องเพิ่นพันได้กินนมเพิ่นดูดนมติหะได้นมแม่ก็บ่มี
เออก็ได้มาเลย
อดเอาถ้ากินนมมะลิมื้อแลง <laughs> โอ้ยกินนมกามะลิคือตาสั่งแท้เนาะ
พักขะแยงก่อน
เพียงไหววะนะ
โอ้ยบ่อยทุว่าแกงมามัด
เออพี่น้องเอ้ย
เอาเพิ่นเขาเมื่อยเด้อแรงเด้อเอามารวมเอา
มื้อนี้ ผู้ใดเด้สิเมตตา
เอาเปล่า
ตาสั่งแท้ๆนมสิกินก็บ่มี
โอ้ยงามอยู่ชั้นและเขาอ่ะ
แขนลูกเอาขึ้นมาหน่อยมันหักลงไปบ่
ผมบ่ได้เฮ็ดหลายเฮ็ดได้สามสิบหล่องหนึ่ง
โอ้ยตื่นละอืม
บ่หลายคือเก่าบ่
โอ้เหลียวแต่เก่าท้องถุงเช้าถุงปีนึงเมื่อย
บ่ทันหนึ่งเขาบ่
เขาลกก้าเองไอ้นี่มันไอ้เลยไปปะ
เขาก็บ่ทันหนึ่ง
กินข้าวเย็นกินมาม่าเอา
อืมกินมาม่าต้มมาม่าได้สู่ลูกกิน
หนึ่งแล้วละเมื่อยหลายบางทีก็เท้อ
บักฮำโอ้ยจะบ่หาเกิบใส่เกิบเช้ามาไว้ลูก
เอาไปไปเกือบไปเพิ่นแม่เพิ่นสิเมื่อล่ะ
เอาไว้ไว้ สิเมื่อป้าได้นี่ไว้ไว้มันค่ำแหละ
ว่า เอามาเกือบนะ
เกือบนั่นเอามาให้เพิ่น
ใส่มาลูก
เกือเพิ่นตัวเองมีแต่ไปถิ้ม
อืม
เอามาให้แม่ไว้
อืมเอามาเลย
เอามาไว้ลูกโน่เอ้ย
เพิ่นสิเมื่อแล้วนั่นน่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวเมื่อวัดท้องนี่ให้บ่
แล้วแต่
แล้วแต่เขาแม่เขา
แล้วแต่แม่เขาเราอะ
อืม
เอาจากได้ก็ได้บ่คะแนนแม่เขาอันน่ะบ่
เมื่อแม่ไปกรุงเทพหาเงิน ตัวอยู่กับไผบัดเนี่ย
อยู่คนเดียวเลยสบายเลย
อยู่คนเดียวเลยสบายเลย
ได้ เลย
อยู่คนเดียวแล้วอยู่ไว้เลย
บ่หับบ่หับ
หาเมียแล้วเว้ย
บ่หับเอาลูกเอาหลานอีกเลย
เราบ่แพ้เลยเนาะ
มีผู้เอา
บ่มีผู้เอาซอยเนาะเบิ่งแน่นี่นะอามันนี่
มันบ่หายผู้ชายเลยนายจะไม่ยิง
เอาให้เจ้าบ่
หัวเป็นหยังอันนี้
อ่า
หัวนี่เป็นหยังเป็นเกล็ดเด้เนาะ
เดี๋ยวเมื่อแหละ
เป็นใคร
ยังวันวันแต่ว่าวันลั่นมันลั่นมันได้เลยว่าผูกแขนเรา
เพิ่นกำลังเคลียร์งานซะก่อนอยู่กรุงเทพจักหน่อยเพิ่นเขาสิว่าเฮ็ดบัตรสปอร์ตลงไปเพิ่นสิว่าบ่ได้มีงานใดจักหน่อยสิว่า เคลียร์งานก่อน
อืมอะเมื่อก่อนเท่ากับบัดนี้
อ่า
ทำนี่แหล้วเนาะพี่น้องเอ้ย
อืม
สัมพังกันมาหั่นแหละเนาะพิจารณาเอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยายพามนี่เราพร้อมเลี้ยงเราอะแล้วแห่งกระปวดเฒ่าก็สิเลี้ยงเราอะเราสิเลี้ยงเอาเราอะอืมเราปวดคือหยังนี่เราสิเจอซองเด้งอยู่ดอกเราสิบ่ได้อยู่ได้นอนอยู่ดอก
เออ
<laughs> เอาผู้หนึ่งเบิดผู้หนึ่งผู้หนึ่งผู้หนึ่งหายผู้หนึ่งตื่นอืมก็มี FC เพิ่นทักเข้ามาอยู่เนาะพี่น้องก็ตามเพิ่นเว้าหั้นแหละเนาะ
อืม
ก็มีแต่รอพังหักที่แน่ๆนะคือสิบ่เหลือแล้วล่ะพี่น้องเบิ่งสถานการณ์นี่บ่เหลือบ่รอดเลยพี่น้องเอ้ยมันอาจปัญญาแหละเนาะมาเห็นก็ดิบ่เหลือบ่รอดแล้วล่ะพี่น้องซาเบิ่งนี่ผู้ว่าสิผู้
เล่นไหนเนาะเล่นมันอีกนะ
ผู้ว่าสิอั่นโอ้ยอย่าปวดหลายพ่อ
ได้ที่ตรงก่อน
มันบ่ตาย
โอ้ของขาดีแห้งจริงเลย
อืม
อ่าพี่อย่าลกขาแล้ว
เออใช่แล้ว <laughs> ตกกาน่ะอีนางบ่โลกโลดเจ้าน่ะ
เจ็บ
<laughs> ผู้ว่าสิซื้อให้เลี้ยงกันเนาะพี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้ออันผู้เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาน่ะเนาะพิจารณาเบิ่งเนาะหากที่แน่ๆซาเบิ่งสถานการณ์นี่คือสิบ่เหลือแล้วแหละเนาะผู้เพิ่นเว้าผู้เพิ่นคอมเมนต์เข้ามาน่ะเนาะพี่น้อง。